ไปไปยืนดีๆอย่ายืนริมน้ำ
ถ้าโหนี่สูงนี่ตูดแม่ง
โจโจโจ
เกือบไม้เนี่ยมัด
มาดูทีนะ โอ้โห
ทำไมเอ็กซ์ใกล้ยังวะ
แพ้ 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 แพ้
แพ้ตุ้มเหรอไม่มีใครแพ้ตุ้มแล้ว
หย่อนลงถึงนี่
เอ้เมื่อกี้นึกว่ากูจะได้กินแล้ว มาทีสุดท้ายเลย
ปุ่มแม่งกัดฟันอะไร
โดดอย่างนี้ยังไกลไหวปุ้มเลย
น้ำแบงค์ป่องหัวเราะมึงอะกูเสียโทรศัพท์แบงค์ป่องปุ้ง
มีมีลางอยู่มีลางอยู่
มีรางไง
ไอ้หยอง
ร้อยไม่ขายแล้วสิบคน
ไอ้ตาเด็กสุรินทร์ใช่ไหมโชว์หน่อยดิเอ้อเฮ้ย
แล้วถ้ากูไกลกว่า พวกมึงจะทำอะไรกู
ไอ้โป้ไปสัตว์มึงแพ้ได้ไอ้เหี้ยมึงแพ้เขาแล้ว
ไอ้โป้ไปให้การแก้ตัว
ถ้าเกิดกูไกลกว่าพวกมึง พวกมึงจะให้ทำอะไรกู
สร้างความขายขี้หน้าไป เร็ว
อยากได้อะไร
กี่ชั่วโมง
อยากได้อะไร
เมื่อกี้หลุดมือใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับชั่วโมงเลยสัตว์
มา มา
หวยเพื่อนฝูงหวยเอาเงินทองมาคุย
แดกส้นตีนอย่างเดียวอ่ะ
โอ้แดด
ไอ้เมย์โชว์ดิ
มามามา
มึงก่อน มึงก่อน
กูติดใจอะไรวะไอ้หมีสัตว์
โอ้ย
ชูชีพหลุดหลุดทีนึงแม่งเลย
หัวโดดล่วงวะวะไอ้เหี้ย ไอ้ปุ้มแม่งเหมือนแม่จวดเลยนะ ไม่เหมือนคนติดยาเฮียมึงบ้าปะเนี่ย เอาไอ้นั่นเกี่ยวดิ
มึงกระโดดลงไปจับดิ
เออเออเอาเอ้กระโดดจับได้ปะล่ะ
กระโดดไปจับดิ
ว่าเดี๋ยวหัก
จับ จับได้ยี่สิบชั่วโมงอ่ะ ถ้าจับแล้วไม่ล่วงลงน้ำอ่ะ
จริงเปล่า
อ่า
โดดใส่เลยเบิ้ม
กูว่า
โดดใส่เลย
ห้ามล่วงลงน้ำนะ
โดดใส่เลย โดดใส่เลย
เดี๋ยวมือแหกเฮ้ย
เดี๋ยวมันจะหัก
ไม่แหกไม่แหก
แหกมึงแหกไม่ได้แล้ว
ไม่แหก โดดใส่เลยแล้ว
มือรุ่นนี้ยังแหกอีกเหรอ
ว่าใหญ่นะยึดแม่สาม
นี่น้ำหนัก
เว้ย
เท่าไหร่
ไม่กล้าดีกว่า
ยี่สิบยี่สิบเคยยี่สิบมึงโดดใส่ดิ
เท่าไหร่
ยี่สิบ
กูลอง
ลองโดดใส่เลย
ถ้าลองเหลือสิบอะ
กระโดดควยแค่ไอ้โหนยังไม่ถึงเลยเฮียจะกระโดด
ปีนขึ้นไปเด็ดปีนขึ้นไป ได้ยี่สิบแล้ว
ไอ้ไม้เกี่ยวไปไหนวะ
บอกกี้ถ่ายกูติดปะวะ
บอกไอ้เหี้ยมึงยุเหลือเกินนะ
มากูโชว์เองไอ้สัตว์
ยี่สิบ
ไอ้ตังค์ อยากได้ยี่สิบ
เอาไม่ใช่เชื่อ
หมีเช็ดหมีเฮ้ย เป็นไรวะเลือดไหล
ไอ้เหี้ยวัดเป็นเอ็กโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ็กซ์เป็นไร
เชือกว่ะเชือกสีเนี่ย
โดนเชือกเปล่าเชือกบาดเปล่า
เออต้องใส่เชือก
ที่
มันมีวิธีไหนเอาว่าแบบไม่ต้องเหนื่อยมาก
มึงอย่าไปเก่งเลยไอ้เหี้ยต้องลอยไปเหี้ย
เฮ้ยมึงจะโดดไม่โดดวะเนี่ยไอ้เฮียไอ้ป๊อปไปเอายี่สิบไป
เฮ้ยเดี๋ยวโดนเกี่ยวโดน
อ่าสิบได้เฮีย <laughs> บอลมึงอย่า
ป๋องป๋องขายหน่อย
ถ่ายวิดีโออยู่
โจยวุฒตามโจยวุฒอย่างเดียว
วดกูว่ายน้ำเป็นไรสัตว์ เย็ดแม่มึงมาดูกูว่ายกี่รอบแล้ว
โชว์โชว์โชว์อีกรอบเด้โชว์อีกรอบเด้
มึงเห็นว่ากูโดดไปสี่ห้ารอบแล้ว
ที่ขาที่โอ้โหโอ้โห
ไอ้ภาพไกลขนาดไหนวะ
ไม่ไก่เขาบอกมัน
ถ้ามาแล้วไม่โดดน้ำนะ อย่ามากูขอบอก
เรียกว่างัวดีกว่า เรียกว่างัว
เย็ดแม่วัวมีสี่ขาก็ว่ายน้ำเป็น
เออเฮีย
จุม
เฮ้ย
เชื่อแม่งเจ็บไหมเนี่ย
ไอ้วัดหยิบไม้ดิ
วัดดิไหมเขาดิ
ไม่ใส่ชูชีพด้วยเวย
เอ็กซ์เดี๋ยวถ่ายให้เขาเลยเฮ้ยเอาไม้มาให้เขาเอาไม้มาให้เขา
เชือกแม่งโหนนี่
เออบาดนะ
วิดีโอวิดีโอเพื่อน
น้าโดดเลย
คือธนูนะ
แม่งแสบ
แดกไม่เก่งหรอกแต่แดกทุกวันอะ
ทำอะไรอยู่ครับ
แดกเหล้าครับ
เด็กแล้ว
แดกเหล้ากับดมกาวสองอย่าง
แล้วเมียครับ เมียครับ
ฮะ
เมียเหรอครับ
อยู่กับผัวเนี่ยไอ้สัตว์
ฮะ
อยู่กับผัว
ไอหมีไอไอหมีจะชอโดด
อยู่กับผัว
แดงเลย
อยู่กับผัวใหม่
รูดเมื่อกี้นะฟ้า
หนีไปเที่ยวเนี่ยตื่นเต้นอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
เยี่ยมึงไม่ลงเลยก็ต้องลงแล้ว
เฮ้ยละครลิงเหรอไอ้ป๊อปเหมือนละครลิงเลยว่ะ
ไปป๋องเพื่อนเป็นลิงเนี่ยวะ
ไปลิง
วุฒดูกูดิ
เอ้ยโชว์ให้มันดูหน่อยโชว์ให้มันดูหน่อยเฮ้ย
ดูแลลิตราชดูแลลิ
แม่งเหนื่อย
สองอย่ายุ่งกับหน่วยลิตราชกูไปไกลๆ
ว่ายน้ำแข่งดีกว่าไม่ต้องมีชูชีพ
เออ นี่จากนั่นจากนี่ถึงนู่นเลย
ยอม กูลงให้ภาค
กูจะตายไหม
กูไม่ได้ว่าย
มือหายเปียกยัง จับขอบขอบ
พ่นออกมาเด็
โอ้ยจะแตก
ถ่ายให้วุฒิมันดูหน่อยวุฒิ
แกโคตรแสบมือเลยเมื่อกี้โหไม่ถึง
เฮ้ยเก่งมึงอยากเก่งกับคนอื่นน่ะ ไอ้สัตว์มึงลงตรงนี้มึงอยากเก่ง
จะถ่ายกูเนี่ย
มึงอยากเก่ง
ยาฮูแบงค์คู่ดีกว่าแบงค์
เฮ้ย เชี่ยเว้ย
ปองมาตรงนี้ปองมาตรงนี้นะปองเดี๋ยวกูไปหา
เราทำให้เขาทำเราต้องไปเสียค่ารีแคปอีกเขาก็คิดตังค์เรา จะให้อะไรเยอะแยะ
ไม่สวยไม่สวยได้ไม่ได้ได้ไม่ได้หนีโชว์อีกรอบ
ไม่สวยไม่สวย
กูไม่เห็นพวกในโซโดด
โยไอ้สัส
พุ่งอีกรอบดิพุ่งอีกรอบดิแก้ตัวดิ เอาไว้ตรงนั้นมึงก็หล่นอีกอ่ะทำไมมึงโง่อย่างงี้วะนี่มึงลูกใครวะเนี่ย